ซองรู้จักปะลูกซองเฮ้ยทำอะไรโอ๊ย
เอ้ากูตีนกู
โอ๊ยเสือ อะไรอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ผิดทางเลย
โอ้ย
มา
ยากอยู่เนี่ย <laughs> ทำไปเล่น อุ้ย
ไอ้เชี่ยไม่ผิดทาง เอา โอ้ติดไอ้เหี้ยมันติดอ่ะ โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหดูมันทำดิ มันยัดกูเข้ามุมกูทำยังไงอ่ะ
โอ้ฟัด
ยัดมุม gaming
โอ้ตัวยัดมุม
โอ้กูแบบว่าอ้าเสือไม่ไหววะไม่ไหวไม่ไหวแล้วเสือโอ้ยยัดมุมโอ้ยโอ้ย
อุ้ย เฮ้ย
โอ้ทำไมมันยากงี้วะ <laughs> เกมเหี้ยเนี่ยเอามาให้ใครเล่นเนี่ย
เฮ้ยยังเพิ่งต้นเกมอยู่เลยเดี๋ยวเวลเคมกัน เว้ย
โอ้
โอ้ย
โดนยัดโดนยัดโดนยัด
โอ้เฟิร์นเราซวยแล้วเฟิร์น
เหี้ยอะไรวะ เอาโดนอีกโอ้
โอ้ยโดนยัด หลบไม่ได้
ยัดมุม โอ้เสือช่วยด้วย
หลบไปถึงบ๊ายบาย
อ๋อหลบ เออ เราทำได้เสือ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ เฮ้ยนั่งได้วะ
เฮ้ย